ค่ะ วันนี้จะพามาชม เพื่ออัปเดตน้องถั่วฝักยาวนะคะ ว่าวันนี้ถั่วฝักยาวเราเป็นไงบ้างแล้ว นี่นะคะจะเห็นได้ว่า นี่ น้องกำลังออกเลยนะคะ ออกฝักเลยนะ โอ้เรากำลังจะมีถั่วฝักยาวไว้ทานกันแล้วค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่ากี่วันเนาะกว่าเราจะได้ทาน แต่น่าจะไม่เกินสัปดาห์นี้นะคะ ไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์เราก็น่าจะได้ทานถั่วฝักยาวแล้ว ว้าว ฝักนี้ใหญ่ที่ ยาวที่สุดเลยค่ะ นี่กำลังโต โตที่สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอให้ ให้ขนาดเขาได้ค่ะ เราก็จะมาเก็บทานกันนะ ว้าว ว้าว เยอะมากเลยค่ะ นี่ นี่ก็ใช่นะคะเนี่ย กิ่งนี้ออกมาจากล้างนะคะ เราจะเก็บน้องเข้าไป เก็บไม่ได้ เก็บยังไงนี่ อุ้ย ตกใจหมด ออกมาพันแขน เถ่าน้องมาพันแขนนะคะ อ่า นี่ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ เราจะได้มีถั่วฝักยาวที่ เลื้อยขึ้นไปข้างบน อันนี้ถั่วพูนะคะ อืม ถั่วพูก็เริ่มโตแล้ว แต่ยังไม่ออกดอกนะคะ ต้องให้โตกว่านี้อีกนิดนึง ตอนนี้เราไม่เห็นดอกนะคะ ว่าเพราะว่าเรามาตอนเย็น ถ้าเรามาตอนเช้าๆหรือสายๆแล้วน่าจะเห็นดอก ถั่วนะคะ